สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aom Chan แล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ The Sims Free Play เย้ ก็วันนี้นะคะเราก็ จะมาทำวันเกิดของอรพิมนะคะ แล้วคนนี้จะเป็นวันเกิดของอรพิมแล้วก็เป็นวันเกิดของเจดนะคะ ที่เคยแอบชอบพิมนะคะ ก็เกิดวันเดียวกันเลยเนาะก็จะเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้แม่นางนะคะมาคุยกับลูกก่อนนะคะ พิมพ์ พรุ่งนี้เนี่ยมันเกิดลูกด้วยนะ นะคะคุณแม่ แล้วคุณแม่จะหาหนูไปไหนล่ะคะ อ๋อ เรื่องนี้แม่ขอเก็บเป็นความลับก่อนนะ เออ ใช่สิ หนูว่าเกิดวันเดียวกันกับเจดเลยนะ ลูกนะจิตราน่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ แสดงว่าก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะแม่ ใช่ แต่ว่าพี่เขาน่ะอายุมากกว่าหนู หนูก็เลยต้องเรียกว่าพี่นะลูก ก็ได้ค่ะแม่ โอเคนะคะ เราจะไปบ้านของเจดกันนะคะ ก็คือต้องไปบ้านเจดนะ ก็ไปบ้านของเจด โอเค เดี๋ยวให้ แม่นะคะ คุยกับเจดนิดนึง เรื่องที่เป็นวัน เกิดนะ เจด พรุ่งนี้นะมันเกิดลูกแล้วนะ ผมรู้ครับแม่ แล้วแม่จะพาผมไปเที่ยวไหนล่ะครับ เดี๋ยวก็รู้ นี่เจน มานั่งฟังพี่กับแม่ทำไม ก็อยากฟังอ่ะ ช่างน้องเถอะ ว่าแต่หนูเกิดวันเดียวกับพิมพ์นะ ลูกสาวของ ลุงทัศน์น่ะ หรอครับแม่ ผมยังไม่เคยรู้มาก่อนเลย นั่นแหละ พรุ่งนี้อ่ะ แต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยล่ะ ครับแม่ โอเค ทำเป็นวันนี้ตอนพรุ่งนี้ ทำเป็นแบบ วันนี้เป็นวันใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวให้แม่นะคะ มาทำเค้กให้ลูกชาย สุดที่เลิฟนะคะ นี่ค่ะ birthday cake นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ กดที่เจ็ดเลย และก็ให้แม่คุยด้วยก่อนนะ ให้พ่อคุยด้วยแล้วกัน ไอเจดเอ้ย ครับพ่อ โตแล้วแบบเป็นหนุ่มนะ อย่าดื้อล่ะ ครับพ่อ พ่ออวยพรผมแค่นี้เหรอครับ ก็มีแค่นี้แหละ โอเค ก็เดี๋ยวให้เจดโตเลยแล้วกันนะคะ หนึ่ง สองสาม ปิ้ง เจดโตเป็นผู้ใหญ่ยัง ก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูวัยของเจดก่อน เจดเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ โอเค เจดเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ เจดใส่ชุดเหมือนเดิมนะ แต่เป็นผู้ใหญ่แล้ว เจดจะสามารถเล่นน้ำได้ไหม อยากรู้ อ๋อ ตอนนั้นเล่นได้ ตอนนั้นเล่นไม่ได้ ตอนนี้เล่นได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามุ่งไปที่บ้านอรพิมกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ยายเจนะเป็นทีน เป็นเด็กที่อยู่ม.5 ก่อนแล้วกันเนาะ ไปที่บ้านเราเลยค่ะ เดี๋ยวให้แม่ไปทำเค้กกันเลยเนาะ โอเค ให้แม่ไปทำเค้กนะ ก็ มันจะมีแบบ birthday แบบเค้กหมากับเค้ก คนนะ ก็ดูนี่แหละค่ะ ก็จะเป็น birthday discount นะคะ ก็เปิดเป็นสัตว์เนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวให้พ่อมาอวยพรดีกว่า เหมือนเจดเลยนะ พิมพ์เอ้ยพิมพ์ อะไรคะพ่อ พ่อขอโทษนะ วันนี้พ่อไม่พาหนูไปเที่ยวได้ ไม่เป็นไรค่ะ แต่โตมาเป็นเด็กดีช่วยเลี้ยงน้องมั่งนะ ค่ะพ่อ โอเค แล้วก็ Happy Birthday นะมาเลย หนึ่ง สอง สาม ปิ้ง โตเป็นสาวแล้วนะคะ